สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจีก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ จะเป็น squishy toy ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ จะเป็นกเดทามะอ้วกนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ squishy toy นะ เป็นกเดทามะ squishy toy นะคะ อันนี้จะเป็นสีขนมปังนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบสีเหลืองนะข้างในนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีอันนี้นะ ก็จะเป็นหน้ากเดทามะนะคะ แล้วก็มีเหมือนขาอ้วกเลย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบหน้ากเดทามะนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มนะคะ อ่ะ แล้วก็มีเป็นกเดทามะแบบนี้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบอ้วกเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเหมือนกับอันนี้ โอ้ย <laughs> จะเหมือนกับอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีกเดทามะ อันนี้จะเป็นสีขนมปังกเดทามะ นี่ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยยกให้เป็นอันนี้นะคะ เพราะจีชอบมากๆค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นพีชน้ำนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะก็เหมือนไอบูมมากๆนะคะ แต่ครั้งนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ นี่นะ แพ็กเกจอยู่ครบเรียบร้อยนะคะ สายไม่ยืดนะคะ แต่ที่สังเกตไหมที่มันยืดได้เนี่ย เพราะว่าตัวนี้นะคะมันเป็นยางค่ะ นี่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย นี่ตัวนี้นะคะ เขาผลิตไอบูมานะ เขาผลิตลายเส้นไอบูมานะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ผลิตผิดที่หรือเปล่า ทุกคนดูดีๆนะคะ อ้าวมองไม่เห็นอีก นี่นะคะ มันจะมีลายเส้นบูมเลย นี่นะคะ เห็นไหมบูม นี่นะคะ ผลิตผิดนะคะ ใส่ผิด เรามาดูอันนี้กันว่ามันมีไหม อันนี้ก็ใส่ผิดเหมือนกัน นี่ อันนี้เห็นชัดมากเลยอ่ะ นี่นะคะ มานี้นะคะ ส่วนอันนี้เหรอ ขอโทษค่ะ อันนี้ปิดมิดชิดไม่มีเลย ต่อไปก็จะเป็นกระเดทามะที่ออกนะคะ ขี้ออก นี่หน้าตาแล้วเขาก็ขี้ไหลออกมาค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าตัวนี้น่ารักมากอ่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคาปิบาลันซานสีเขียว เอ้ย สีเหลืองนะคะ จะเป็นไส้สีดำนะ แล้วไส้ก็เหนียวมากนะคะ ทุกอันเลย ต่อไปก็จะเป็นแพนด้านะคะ อันนี้จะเป็นแพนด้านะคะ ใช่จะเป็นสีขาวนะคะ นิ่ม นิ่มนะเนี่ย ต่อไปนะคะกระเดเอ้ยไม่ใช่กระเด <laughs> จะเป็น ลีลาคูมะสีดำนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็เป็น ไส้ไหลทางก้นนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กเบโดนะ นี้มีแท็กพิเศษมาก นี่มีเขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่า Don't eat เห็นไหมอะไม่เห็นค่ะ Don't eat นะคะ ห้ามกินเด็ดขาดเลย แล้วก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น คาปิบาลานซานเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้นิ่มมากนะคะ นิ่มทุกอันเลยวะ นิ่มเหมือนกันนะ แต่อันนี้แบบปกติ อันนี้ก็นิ่มๆนะคะ แล้วก็นี่เลย เป็น ถั่วลันเตานะคะ นี่เลย ก็มีป้ายด้วยนะ ป้ายอะไรก็ไม่รู้ แต่มันติดกับมากับถั่วลันเตานะคะ แล้วก็บีบออกมานะคะ ก็จะเจอนะคะเขาดูด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สีหล่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็หน้าตาแบบใส่แว่นอยู่ปะใส่แว่นแล้วก็แว่นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ มีปาก หดเข้าค่อยๆหดเข้าไปนะคะ มานี่ ต่อไปก็เหลืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือโมจิย่างยืดได้นะคะ สีชมพูค่ะ นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อเนี่ย อันนี้ยืดได้นะ เนื้อนิ่มๆมากๆนะคะ ถุงแพ็กเกจนะคะ ก็ดูใหม่มากๆนะคะผมว่ามันใหม่มากจริงๆ มันไม่ยับเลยนะแพ็กเกจอ่ะ นะคะ ก็ อันนี้นะคะ ด้านล่างจะไม่มีอะไรนะ มีตุ่มๆตรงนี้ ก็เป็นโบเชนนะคะบอเชน โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย